มีของฟรีในโลกนี้นะ
ครับ
ถ้ามาอีกรอบหนึ่ง ลดค่าเงินบาทแน่นอนเพราะว่ากู้ไม่ได้แล้ว
ครับผม
ครับ
ดังนั้นแล้วต้องช่วยกันนะครับเอามีสายจากทางบ้านโทรเข้ามาถามคุณหมอนะครับจากพิจิตรพี่วันชัยถามบอกว่าอยากสอบถามคุณหมอเรื่องสมุนไพรอะไรที่จะช่วยเรื่องของความจำเสื่อมครับรับชมรายการสัปดาห์ที่แล้วแต่จำไม่ได้ว่าคุณหมอบอกว่าเป็นสมุนไพรชนิดไหน
ค่ะ
มีสองอย่าง
ครับ
อันแรกเลยคือน้ำมะพร้าวสกัดเย็น
อืม
วันละ1ช้อนโต๊ะนะครับผมกินแล้วผมก็ความจำดีขึ้นเยอะนะ
ครับ
ค่ะ
ก็ได้หลังลืมหน้าได้หน้าลืมหลัง
อายา
<laughs> ไอ้ยะ
อายา
ไม่หรอกครับก็ความจำดีขึ้นมาก
ครับ
และอันหนึ่งก็คือว่า งาดำนะบด
อืม
มามีซาซิมินอยู่เป็นอันนี้มันจะทั้งสองตัวนี้มันจะป้องกันเซลล์สมองไม่ให้ตายจาก
ครับ
แบคทีเรียลงเข้าไปกินนะฮะ
โอ้โฮ
ครับ
แล้วก็จะเซลล์ไม่ตายก็สมองจะไม่เสื่อมไม่เป็นอัลไซเมอร์
ค่ะ
ครับผม
สองอย่างนะก็กินวันละ1ช้อนโต๊ะ
อืม
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะโอ้โหถามเรื่องโควิดดีกว่าว่าสมุนไพรอะไรช่วยโควิดได้
คุณหมอคะนี่มีคำถามเกี่ยวกับโควิดก็คือช่วงสถานการณ์นี้นะคะ
อ่า มาแล้วมาแล้ว